สบายดีทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ะ โอ้
ยัดเงินครูบ่บ่ได้ใช้แต่เฮิงมาเปลี่ยนกันในเบอร์ฮู้ผู้เดียวฮู้ผู้เก่า ฮู้คนเก่ามันบ่อยากเอา
เด้อน้ำเย็นน้องเอ้ยในกระติกเด้อ อ่าจ่ายไปเรียบร้อยพี่น้อง
ใจคือกัน
ขอบใจคือกัน มันบ่ได้ได้ก็สิไปหาอีกอยู่ห้าน
บ่ยาก
มาส่งได้รอบหนึ่ง
บ่ยากเรียก
วันนี้เชฟมาส่งอีกรอบนึง
บ่ยาก
ตรงนี้
ไป
ที่ด่านเลย ครับอาบ้าน
เล็กก็มีบ่
นี่
เล็กนั่นนี่ได้
ในกองเลย
คือกูมูบ่
แต่ว่ากับซ้ำมูเลย
บ่แล้วเล็กก็ยังเล็กก่อนเล็กกัน
เล็กนี่
เล็กโครงหลังคานี่แหละ
เล็กนี่บ่มี บ่เอาบ่มาขายหรอกเอาไปห้านเทิงบ่ได้ห้านเขาหุงบ่ได้ แต่ว่าราคาหมูแหละสำคัญกับหมู
โอ้ห้าสิบ
ของเราร้อยเศร้าบ่ <laughs>
แต่ว่าเบิ่งแหละ
สามสามคูณสอง
ขอบใจขอบใจเมื่อก่อน
อืมขอบใจคือกัน
สองสี่
สองสี่บ่
อ่า
บ้า
เพิ่นเที่ยวแถวนี้จนช่างเป็นโฉกเนาะจนบ่ได้บอกทางเลย
นี่นี่สองสี่
บ่ได้ไล่ค่าส่งพี่น้องไล่ค่ากระเบื้องเลย ไปสั่งกระเบื้องมา
ไว้ลอยออกจะออกอย่างนี้มัน แจกมาให้บ่
ย่างอะ เงินหลายเท่าเด้นี่นะ ยืมเงินพ่อใหญ่พามใส่พี่น้องเอ้ย อาศัยสิให้ยืมอีกบ่ ว่า
อ่า
อิหยังนี่นะ
เอาใบพันน่ะดิ
สิให้แปดร้อยนะ เอามาของเอาไปละสองร้อย อุ้ยคือใหม่แท้นี่
ใหม่เนาะอะไรเอา
อ้าวเสียดายเงินใหม่อีกแล้ว <laughs> โอ้ยตายแล้วพ่อใหญ่พามเสียดายเงินใหม่ป้า
อะไรเอา
จะระวังเด้อไปผู้เดียวเงินเป็นปึกเป็นปึก เอามาอย่างอีก
ว่าจะที่คอยไปร้อย
อ่าปัดให้เฮาปิดหนี้ต่อไป
อืม เรื่องเลือกบอลใหม่อย่าง
ไงหาว่าเสียดายสองสองคนก็เอาไว้เอา แล้วจึงไล่ออกเอา
พันหนึ่งเนาะ
อืม
เอายังพันหนึ่ง
หน่อยอะไรเอาไม่ใช่
แปดร้อย
แปดร้อย
หาเอาสองร้อยแล้ว กันน้ำลายยังแปดร้อย
ไม่เฮาแล้วนะแปดร้อยนะ
เอาไปไหลไฟ
เราเสียดายเงินใหม่ เอาใหายเอาใหายแล้วยกขึ้นอีก
ไปแล้วว่ะ
ต้องดูขาดแต่ไม่เราจะเก็บเงิน
นั่นแหละยังว่า
ไปแจก
ก็ครอบเพิ่นโมะนั่นแหล้ววางหันนะว่างานอีแม่น่ะเงินเสียเป็นปึก
กบประกบ ถ้า กบบาน เนี่ยแล้วป่ะนั่น
เบิ่งดูสีกระเบื้อง
ตอนแล้ว
มันจะตายแล้วกบ
ข้อยก็บ่ได้เบิ่งแล้วข้อยก็สั่งแล้วข้อยก็มาเลยใส่ใส่ตัวแกะน่ะ
แกอยู่พื้น
อะไรตัวน่ะ
แก้ให้เบิ่งแน่น่ะ
เอาเบิ่ง
อะไรกูมีค่ะ
สี มันโกบก่อนก่อนเนาะ
นี่นะในแกะในข้างมันนี่ นี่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 
แกะดังแล้วยังเห็นมันบ่แกะดังเลย
นี่นี่
อันนี้พื้นมันได้นี่นะ
อ้าว ปีนปีน
เขาตามเส้นนี้
ถ้าเอา
บ่เสาะถัง
หน้านี่ก็โอเคแหละจริงใจจริงก็อยากได้หน้าใหญ่พู้นแหล้วหน้าหกสิบคูณหกสิบเสื้อข้อยแก๊สละสามร้อยกว่าบาทโย
สะแทกใหม่มันบ่บริจาคมันมัน ไม่บ่น้อยมันใหญ่แค่ เพราะว่าต้องเข้าที่
อ้าว
จนตาจนตาค้าง
สามร้อยก็ทอเก้าราคาน่ะ
อืม
มันก็หกสิบแก๊สอันนู้นก็แปดสิบ
แม่นบ่เฮ้ย
เออ มันก็แมนอยู่มันแพงแต่ว่า
ผมว่า
วันนี้มันก็ลดแก๊สลง
เขาจะมาบัญชีไว้นะฮะ
อืมเออก็โอเคแหละ สีพี่อ้ายว่าสีคืออิหยังเกาะบ่ต้องขีดเบิด
อีไก่
แต่
บ่ต้องขีดเอาเบิดเอาปกไว้มันสิดำสีคืออิหยังเกาะเพิ่นว่าน่ะ
ตามลง
กระเบื้องแตก
อีไก่ติด
กระเบื้องแตกขี้ไก่ติดเพิ่นว่า
เดี๋ยวก็เลยรถด้วย
<laughs> อ้อผู้เฒ่าโบราณเว้าแล้วพี่น้อง
เอาขอเลยรถ
ตัวนี้เนาะโอ้ยเนาะ
อีพ่อได้ละว่าว่าบ่งามนะ
หูหูเลย บ้านได้เลย
โอ้ยก็งามละซ้ำเอาส่ำใด
ใจฮาบายเบิ่งดู ว้าว
เกิดมายังบ่เคยได้แล้วส่ำนี้นะโอ้ยดีใจสุดๆแล้วตื่นเต้น
เที่ยวใหม่เหรอ
สิบ สองเอาบ่
หมื่นเจ็ดหนึ่งร้อยบาททางอันนี้
ที่ใหม่เว้ย
คิ้วเพิ่นแล้วก็อันนี้อิหยังเกาะอิหยังเกาะยาแนว
ปูน ยานี่
แล้วก็ซิลิโคนสามหลอด
กาว
กาว
เขาแถมบ่นั่น
ไม่ได้แถมค่ะกล่องละร้อยกว่าบาทค่ะ
สีเทียม
อะไร
นี่นี่กล่องละร้อยเศร้านี่
เขาดูบ่แถมเลย
เทียมได้เลย
ต้นน่ะถุงละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้แผ่นละร้อยสี่สิบ
โอ้
แกอยู่
สิบห้าแผ่นค่ะ
บอลสมมุติหน้าหกสิบ
เพิ่นว่าร้อยห้าสิบนี่ข่อยต่อเอาร้อยร้อยสี่สิบ
แพ้เขาเราลูกอยู่ใช่ไหมสวัสดิ์เลย
บอย
หืม
สมมุติว่าสามร้อยห้าสิบก็มันก็มีแต่หกสิบแก๊ส อันนี้ก็แปดสิบแก๊สมันก็เพิ่มขึ้นซ้ำเก่า พอสูสีกัน
แม่นบ่โอ้ยงามเลยเอ้ยซามิกะ
ก็งามแล้วมันก็ได้
เออ งามแหละ แต่ว่าเพิ่นมันมีมีแบบ
เพราะฉะนั้นตัวนะ
มันมีแบบหยาบแบบหมื่นได้กระเบื้องก็เฮาลูบลูบเบิ่งเอา
รู้ไหม
หลาย ทางนอกเนาะใส่กันเลย
โอ้กินแต่น้ำแหนนท้องแล้วบัดนี้
โจ๊ะ
เมื่อแกนะ
ใส่เรียบร้อยแล้วผมไปเบิ่งแล้วผม
คือชอบชอบชอบตูเลย
อย่ามันมาแล้วเขาก็จะคิด
อิหยังละกลางปางอยู่นะ
มันแตกมันหาวเนาะ
จะใส่กระแจแนวใดน่ะ
เนาะ
ข้างนอก
หลอกแหละ
ยังผ้าใบกระเจมีกระลอกเนาะ
มันอยากไปเลย
มาใส่มาขายมึงดูฮะ
เออใช้มันมันถือ
หึ
มันถืออัดไว้เลย
บ่ขายก็ยา
นี่เลย มันพุ่งแล้วพุ่งลงเนี่ย อืมคือทางใจ เออใจ
อันนี้บ่เข้าจอ
เออ
ก่อนดูไอ้ มันยังสีหาวอยู่
ก็เลย
ยังแต่ตัวนี้ตัวนี้ใส่แล้ว
ใช่เลยครับ
อาร์ตเขาดูแล อาร์ตเขาเบิ่งด้วย
ฮะ
อาร์ตเขาให้เบิ่งดู ไม่หมอบมันอยู่หลังเอาลงมาแล้ว
อ๋อ
อืม ปลาสีประตูคือเป็นอันนี้บัดนี้ <laughs> อ้วกลวกอยู่
ตาว่าว่ายังอยู่
อันนี้อย่าขี้ลายเนาะระเบา อันนี้อย่าขี้ลายเนาะมันแยงเนาะ
อืม ยากหยังนี่นะ
อย่างมัน
เอากาว แล้วก็เอาอันกระดาษทรายคัดแล้วก็ทาสีไป
อืม งามเลยท่านผู้ชมเว้ย อ่ากระเบื้องแปดสิบกล่องเนาะ อันนี้สิบห้าคิวมันพี่น้องเฮาบ่ได้ปาดกระเบื้องใส่ เพราะเฮาเฮ็ดอ่าแนวจับคิว พาเฮือนขึ้นเลยเนาะบัดทูเฮือนจังบ่ดำแล้วก็ บ่รวมค่านะเด้อพี่น้องค่าสร้างน่ะกล่องละร้อย สมมุติแปดสิบกล่องกะกล่องละร้อยเท่าใดเท่าใดแหละ
แปดพัน
แปดพันแม่นบ่เออ
สิบกล่องกับพัน
เออเออ แปดพันพี่น้องค่าปูค่าสร้างปูน่ะได้กล่องละเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
บาทนี้ อันนี้ราคาหมื่น
วัน
ถึกสองหมื่นกว่าบาทเนาะพี่น้องรวมทั้ง ค่าสร้างแล้วก็ค่ากระเบื้อง ยังคือบิดเลงเงงอยู่นะ มันสิแนวยังบิดเลงเงงให้กว่า
พอเก่งไว้มันก็เลยมือยังบ่อยู่ เอาเอาใส่มันก็เข่า
บิดแงนขึ้นตั้งผ้าผู้
นี่มันก็เข่าได้งาม
แม่เว้ยมันข้อหูหมู
มันคงบ่คือกันเบิด โอ้ ไม่แดงแผ่นเดียวก็มีเนาะ
หมื่นเจ็ดหนึ่งร้อยป้าที่
สี่สิบ
ค่าสร้างอีกแปดพันพี่น้องแต่ว่า
เฮ้ยโลแม่จะพูด
สิบ่พอพี่น้องกระเบื้องนี่สิได้มาเติมอีก
เขาไล่พ่อได้ทางใน
แปดสิบกล่องนี่ทางนี้ได้อสะ
อันนี้มันก็ใส่แผ่นยาว
พ่อรู้ว่า
นี่ก็ประมาณเศร้าป่าย
อืมสิเบิดบ่หลายดอก ย่างก็สิย่างแต่ทางนอกพี่น้องจ้า ทางนอก ยามมีจังปูก็ได้หรือว่าแนวใดก็ได้พี่น้อง คะแนนได้ปูทางในแล้วเนาะ แต่ว่า บ่ทันพี่น้องจ้า จะได้ปูหลังขึ้นเฮือนใหม่ หรือจั่งใด เพราะว่ามันสิฮอดแล้วพี่น้องจ้า แล้วอีกเก้ามื้อ มีแต่ใส่อันนี้แหละพี่น้องใส่ บ้านแล้วแล้วก็เก็บสถานที่ กวาดเฮือนกวาดซานเก็บสถานที่ให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
หาแล้ว
แล้วก็หาบอกเอ้ยน้อง
พอได้แล้ว
เยินไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าคนหาบ่หลายเด้
คือหลายเส้นแท้
ทำรูปจ้ะ
เมื่อคืนข้าตะเบิ่งแซงพี่ปอบแล้วหิวนอนพี่น้องเอ้ย <sighs> แซงกระสือ
มันบ่แม่นพี่ปอบแล้วนี่คัน
นะบ่เจ้า
แซง
ออกกลางเว้นก็
แซงกระสือ
กะซะกะหังแล้ว
ใส่บ่ พอดีเซ็นบ่ เซ็นไปแล้ว
เป็นดำได้เลย เราจะปะนี้
ปกติน่ะสิบ่ได้เห็นแต่ละมื้อเราค่อยนำแนมไปข้อยเห็นอยู่แต่ละมื้อน่ะข้อยแนมอยู่พอเมื่อคืนเพราะว่า สิบโมงกว่าพี่น้องเอ้ยฮูนฮูนอยู่
เบิ่งนะนับออกหน่อย
แสงกระสือ
โปรด
สี่ทุ่มกว่า เอิ้นพ่อพี่แท็กมาเบิ่งนำเพราะว่าบ่เชื่อ โคมเขาเพราะว่า
หยัง
พักไปกินเด้อจะพักออกเบิดเด้อ
<laughs>
ได้ได้ครับ
เข้ามาเข้ามา
อ้าวตัวนี้คือสีแดงแห้งแท้
มั่ว
เอาออกคนไป
พุ่งแล้ว อ๋อ
คุ้งทั้งนี้ทั้งนี้บ่ทันขึ้นนี่ ทั้งมือบ่าวซ้ายยังบ่ขึ้นนี่
มันบิดแห้งอยู่
มันตามส่วนในบ่จักมันเลยบ่ขึ้นนะ
ตัดเองอะไรใส่นะ
เออในทางใต้บ่คุ้งเฮ้ยเอาขึ้นอีทางใต้นะ
ใต้จะพุ่งเข้ามาเนาะ
นะ มันจะตัดไปก่อน ตัดใจเลย
ยกออกยกเข้าซ้ำกันเลย จะเป็นวินบ่แหละ ผู้เบิ่งนี่ก็ได้
มาเรื่องงานเรื่องวันนี้
ยกขึ้นมันจังสิถึง เอาเจ็บๆเลยเด้อ เอาจนเอาจนบ่ล้มโตหมดผู้ <laughs> สร้างก็สิยอมแล้วเนาะบ่ล้มโตหมด เขายอมแล้วสิวะ แน่ทางเหนือคือตก มันตกแล้วทางเหนือน่ะ บ่
เรื่องเรื่องข้างมันไหม ไม่
ย่อออกอีกแล้ว นับบ่คู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ก็พ่อก็ชอบกัน
สิเป็นวิน
อืม
มันยังมันคือขี้ลายนะฮะนะบ่
เขาก็เชื่อ ข้ามเลยแล้วตรงนี้
ก็ได้อยู่ด้วย ได้อยู่ด้วย
มันใจเราเปอร์เซ็นต์มาพิษ
คืออยากให้มันเห็นหูก็ตึงเพื่อพ้นไปเห็น นี่แล้ว
บ่มันมันมันแข็งมันบ่ออกบ่ของแนวมันเด้งเด้ มันเด้งอะปานประตูมันเด้ง
มันบิดมันบิดนะ
เออโอ้ยเห็นหูว่ามันก็ยังว่าอยู่
แกงจะ
สร้างมืด
คุณหาซอกับเห็นซอมาอีก
เราบ่เห็นหุ่ง
เอาออกเด้มันสิตีข้ามเลย
มีแนวค้ำซะบ่ปานสิมีแนวค้ำลม
เรื่องข้าม
เพิ่นเฮ็ดเผือกปูกระเบื้องพี่น้องใส่ก่อน เอาก๊วย พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ
ทั้งเทิงน่ะมันล้มแล้ว
ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน
ทั้งลุ่มนี่เด้
สบายดี